เป็นหนึ่งในบุคคล องค์กร นักธุรกิจ นักบริหาร และเจ้าของผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่ผ่านเกณฑ์การคัดเลือกและพิจารณาจากเหล่าคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิจากชมรมปันน้ำใจอุ่นไอรัก ในหลากหลายสาขาอาชีพต่างๆ ให้เข้ารับรางวัล สุดยอดธุรกิจผลิตภัณฑ์ และนวัตกรรมสู่มาตรฐานโลก GLOBAL Biz Awards สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นคือผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้า Hyapure by Evennesse ของนักธุรกิจสาวคนเก่ง คุณพรภัทรลักษณ์ เกตวรุณเทวาพัฒน์ที่กำลังโด่งดัง และได้รับการยอมรับในผลลัพธ์ของผลิตภัณฑ์ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมที่ผ่านมา ณ ลานกิจกรรมลอยฟ้าชั้น สิบ ศูนย์การค้าฟอร์จูนทาวน์ รัชดากรุงเทพมหานคร โดยได้รับเกียรติจากพลเอกเชษฐา ฐานะจาโร เป็นประธานในพิธี
พรภัทรลักษณ์เกตวรุณทวาพัฒน์ค่ะ
ความรู้สึกที่ได้รับรางวัลในวันนี้เป็นไงบ้างคะ
ความรู้สึกที่ได้รับรางวัลในวันนี้ก็รู้สึกยินดีมากค่ะ แล้วก็มีความสุขเพราะว่าเราได้ส่งมอบสิ่งดีๆให้กับลูกค้าค่ะ แล้วก็ตอบโจทย์ให้กับลูกค้าตั้งแต่ประเทศไทย แล้วก็กระจายไปสู่ ทั่วโลกเลยค่ะ
พูดถึงจุดเด่นของแบรนด์หน่อยค่ะ มันเป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับอะไรคะ
จุดเด่นของแบรนด์ก็เกี่ยวกับสกินแคร์นะคะ ซึ่งเราตั้งต้นด้วยหัวเชื้อ Hyapure ซึ่งเราอ่ะได้จดลิขสิทธิ์ตั้งแต่ สี่ ปีที่แล้วค่ะ ตั้งแต่ Hyapure ยังไม่เป็นกระแสเลยนะคะ ซึ่งเราเป็นเจ้าแรกที่เริ่มต้นทำที่เอานำเอาหัวเชื้อไฮยาเกรดที่ดีที่สุดจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็ทั้ง หก อนุพันธ์นะคะ แล้วก็พัฒนามาจนถึงวันนี้ใช้เวลา สี่ ปีแล้วไม่ใช่แบรนด์กระแสค่ะ
แน่นอนว่าความสำเร็จในวันนี้จะมีการต่อยอดหรือว่าแตกลายเกี่ยวกับผิวหน้ายังไงต่อคะ
แน่นอนค่ะ เพราะว่าตั้งแต่ปีแรกที่เราเปิดตัวมานะคะ เราได้จด Top Thai Brand นะคะ ซึ่งเป็นสินค้าที่กระจายไปสู่การตลาดนะคะ ไปสู่ทั่วโลกนะคะ แล้วเราก็ไปออกบูธต่างประเทศมาแล้ว สิบ กว่าประเทศทั่วโลกนะคะ ทางแถบอาเซียนนะคะ ซึ่งก่อนโควิดนี้ก็คือยอดขายของเราก็ดีต่อเนื่องทั้งไทยและต่างประเทศ แล้วก็มีฐานลูกค้าแน่นมากค่ะ
ตั้งเป้าการตลาดปีนี้ยังไงคะ
คาดว่าตลาด
ตั้งเป้าการตลาดปีนี้
ตั้งเป้าตั้งเป้าการตลาดปีนี้นะคะ เมื่อโควิดซาเราก็จะกลับไปครองบัลลังก์ของตลาดโลกอีกครั้งหนึ่งค่ะ ก็ตามรางวัลที่เราได้รับอันนี้เลยค่ะ
แน่นอน สุดท้ายอยากให้ฝากผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้ช่องทางการติดต่อค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็ฝากผลิตภัณฑ์ของ Hyapure เอ็กซ์ Compact นะคะ ตอนนี้เรามีนะคะผลิตภัณฑ์หลักแล้วก็แตกลายเป็นสินค้าเป็น สิบ กว่ารายการแล้วด้วย แต่ว่าหลักๆแล้วก็คือตัวสกินแคร์ตัวนี้นะคะ คือเราสามารถที่จะทดแทนการร้อยไหมโบท็อกซ์แล้วก็ฟิลเลอร์ได้นะคะ แล้วก็ลูกค้าที่บอกว่าใช้สินค้าอะไรมา สิบ กว่าปี ยี่สิบ ปีไม่เห็นผลเลย พอมาใช้ตัวนี้เรารู้สึกประทับใจแล้วก็ใช้ต่อเนื่องนะคะ ก็อยากจะให้ลูกค้าทุกคนได้ทดลองใช้อันนี้ ก็จะทำให้เราทุกคนสามารถย้อนวัยได้แบบปลอดภัยแล้วก็ได้ผลแน่นอนค่ะ